นิสิตที่ต้องการลาออกจากมหาวิทยาลัยต้องมาฟังคลิปนี้ค่ะ การลาออกคือการขอพ้นสภาพจากการเป็นนิสิตของมหาวิทยาลัยทักษิณ โดยนิสิตที่ได้รับการอนุมัติให้ลาออกจากการเป็นนิสิตของมหาวิทยาลัย สามารถขอคืนสภาพการเป็นนิสิตได้ภายใน 60 วัน แต่น้องๆนิสิตต้องชำระค่าธรรมเนียมการขอคืนสภาพนิสิตตามที่มหาวิทยาลัยกำหนด นิสิตสามารถดำเนินการลาออกได้ตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. นิสิตขอรับคำร้องขอลาออกได้ที่เคาน์เตอร์บริการของงานทะเบียนนิสิต 2. เจ้าหน้าที่จะต้องตรวจสอบพันธะที่นิสิตมีต่อหน่วยงานต่างๆ ภายในมหาวิทยาลัยทักษิณ 3. นิสิตเข้าพบอาจารย์ที่ปรึกษา และ 4. นิสิตส่งคำร้องลาออกที่สำนักงานของคณะที่นิสิตสังกัดค่ะ เมื่อคำร้องลาออกได้รับการอนุมัติจากคณบดี งานทะเบียนนิสิตจะดำเนินการบันทึกข้อมูลการลาออก และคัดชื่อนิสิตให้พ้นสภาพจากการเป็นนิสิตนั่นเองค่ะ น้องๆนิสิตสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ผ่านทางแฟนเพจ Facebook งานทะเบียนนิสิต มหาวิทยาลัยทักษิณ และทาง Line Official Account หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ